ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่คนชอบมองข้ามนะครับ นั่นก็คือน๊อตล้อครับเพื่อนๆรถเราเก่าแล้วนะ30กว่าปีนะครับ น็อตนี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ผ่านความลงความร้อนเกี่ยวหวงเกี่ยวหวานนะครับล้มบ้างอะไรบ้างนะ ผมก็ซื้อมาขับกลับมานะครับ ตอนใหม่ๆเลยล้อหลุด เดี๋ยวมาดูเคสนี้กัน
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็กลับมาอยู่กับ ISUZU Buddy นะครับกันอีกเช่นเคยนะนี่นะก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วนะเพื่อนๆก็กะว่า จะมา maintenance นะครับ รอรถกันหน่อยเนาะเพราะว่าตอนซื้อมาตอนแรกอะ ล้อมันหลุดไปทิ้งนะสำหรับรถผมเนี่ย ขับ 80-90 ล้อหลุดไปทิ้งแล้ว เพราะว่า น๊อตล้อนะน๊อตล้อเราเข้าใจอยู่ว่ามันรถอายุ30กว่าปีแล้ว น๊อตล้อเริ่มล้ม น็อตเริ่มคลายบ่อย น็อตเริ่มเสื่อมสมรรถภาพอะไรประมาณเนี้ยนะ เราก็จะมาเปลี่ยนน๊อตล้อกันสำหรับวันนี้นี่ ผมไปซื้อมาแล้วชุดหนึ่งตก อันหนึ่งก็ตก 50 บาท สำหรับตัวผู้เนาะเนี่ย ยาวพิเศษเลยนะ ยาว6 เซน6 เซน 6สำหรับรถISUZU น็อตต่างหากนะพี่ อันนี้ราคาแกนเฉยๆก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้ง4ล้อเลย เวลาขับไกลๆจะได้มั่นใจเนาะ จะได้ตัดปัญหาเรื่อง น๊อตล้อไปเลยเพราะว่ารถ30กว่าปีก็ควรจะเปลี่ยนแล้วล่ะ น็อตมันก็ ล้ามาเต็มทีละ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะ แล้วก็ดูช่วงล่างด้วย พวกเบรก พวกอะไรต่างๆที่หลวมอะเนาะเราจะเตรียมการไว้ เพราะว่า ใกล้ถึงหนาวแล้ว เราจะออกไปเที่ยวกันไกลๆบ้างนะ สัก 200-300 โลอะไรประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวไปดูกันนัดช่างไว้แล้ววันนี้ เป็นพวกกันเนาะที่ทำช่วงล่างอยู่ โอเคครับไป
ก็ตอนนี้ก็ถึงตัวเมืองฉะเชิงเทราไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็นัดช่างไว้ประมาณ8 โมงกว่า ตอนนี้ก็ถึง ใกล้ถึงแล้ว อู่ที่เราจะไปทำก็คืออู่บ้านๆเนาะก็เป็นพวกกันนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เขาก็จะทำงานที่อู่เนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมารับจ็อบนะครับ ก็ คุยง่ายครับเพื่อนกัน ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์ช่วงล่าง เบรกคลัตช์ต่างๆทำหมดเลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ตรง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะใครเคยมาแปดริ้วเนาะ เสาร์อาทิตย์รถติดมากนะคนมาเที่ยว วัดหลวงพ่อกันนะสำหรับ จังหวัดเราเนาะ วัดเยอะนะวัดสวยๆเยอะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ก็ สถานีรถไฟฉะเชิงเทรานะ ก็มาตอนเช้ารถก็จะไม่ติดเท่าไหร่ ถ้ามาหลัง10 โมงเนี่ยเริ่มแล้วเพื่อนๆ ใครจะมาเที่ยวนะก็มาไวๆเลยนะ ออกเดินทางแต่เช้าเนาะ โอเค การขับต่างๆ feeling ในการขับนะดีมากนะ ISUZU Buddy นะเป็นรถที่ใหญ่เนาะ ใหญ่ใหญ่แล้วก็แบบอึดถึกทนด้วยประหยัดด้วย ด้านซ้ายที่รถออกมานี่ก็คือสถานีรถไฟจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่ ตรงนี้ก็คือกลางเมืองละ สำหรับเส้นนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นคิวของน๊อตล้อเบรกช่วงล่างต่างๆเนาะ ผมว่าทำตั้งแต่ ซื้อรถมาใหม่แล้วล่ะ ย่อมๆหนึ่งครั้ง อันนี้แล้วก็ทำแบบไม่เต็มสูบเท่าไหร่นะก็ตามงบเนาะก็ค่อยๆทำเรื่อยๆนะสำหรับรถเก่านะ อย่าไปทำอะไร ทีเดียวนะก็ใช้งบประมาณที่เยอะแต่ถ้าใครมีทุนนะก็ทำไปได้เลยนะทำครั้งหนึ่งก็ขับกันยาวๆแล้วโอ้โห ก็5 ปีถึง7 ปีต้องมีนะ สำหรับช่วงล่างเนาะ พอรถใหม่ๆป้ายแดงเนี่ยขับไปเลยนะ5 ปี7 ปีไม่มีอะไรพังทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่คนขับด้วยเนาะว่าต้อง ดูแลรักษารถหน่อยเนาะไม่ใช่แบบ ลงหลุมขับรถแบบสมบูรณ์สมบัติเนี่ยก็ไม่ไหว โอเควันนี้ก็จะไปถอดล้อหมดเลยทั้ง4 ล้อ ดูที่ว่ามันมีอะไร ที่น่าเป็นห่วงบ้างเนาะเวลาเราเดินทางไกลนะ เบรกสำคัญมากนะขึ้นเขาลงห้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้คือใจกลางเมืองแปดริ้วเลยนะเพื่อนๆ ใครเคยมาก็ น่าจะเคยผ่านกันอยู่แล้วนะครับ
Okay.
ข้างหน้าก็ใกล้ถึงแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ10 กว่าโล เป็น อู่พวกๆเนาะที่ทำสีทำช่วงล่างทำเครื่องเนี่ยก็ที่ที่เดียวกันเลย พวกๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา รอช่างสักแป๊บนึงเนาะ เช้าเช้าอยู่ตอนนี้ โอ้ย ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถอดล้อกันโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็มาถึงนะครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ถอดล้อกันเลยนะ ผมก็จะทำล้อหลังก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่า ล้อหลังอ่ะมีอาการน้ำมันรั่วนะครับ เราก็จะถอดออกมาดูด้วยนะว่าตรงไหนมันรั่วเราจะได้ทำการซ่อมนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นแม่แรงนะครับ ก็ขึ้นอย่างระมัดระวังนะเพื่อนๆนะ แล้วควรใส่ค้ำยันด้วยนะ กันพลาดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันร่วงจากแม่แรงก็ยังมีค้ำนะครับคอยนี่อยู่ โอเคก็จะใช้เวลาไม่นานพี่ๆในการเปลี่ยนน๊อตล้อเนาะ แม่แรงก็ตัวไม่กี่บาทนะครับตัว 300-400 บาทเนาะ พกพาสะดวกด้วยแบบนี้ โอเค ก็จะเปลี่ยนน๊อตล้อนะทั้ง4ล้อเลย แล้วก็จะดูพวกเบรกด้วยเนาะ ถอดแล้วก็ดูให้ดีนะเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ ถ้าหมดก็เปลี่ยนเลย ถ้ายังไม่หมดก็ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีพวกขี้เบรก ขี้ผงต่างๆเนาะ ก็ปัดให้ดีนะครับเช็ดให้ดี ก็ถือว่าล้อนี้ปกตินะครับ นี่ครับน็อตใหม่กับน็อตเก่านะจะเห็นได้ว่าโหต่างกันมากๆนะ ความยาวนะครับ ก็แนะนำนะ ให้เลือกเป็นน็อตดำนะเพื่อนๆนะเพิ่มตังค์อีกหน่อยนึงแข็งกว่า ตอนนี้ช่างก็กำลังคำนวณเนาะ ว่าเราจะใช้ความยาวน็อตเท่าไหร่นะจะได้ตัดถูกนะครับ หลังจากคำนวณแล้วก็ตัดแล้วก็เอาน็อตใหม่ต่อเข้าไปนะครับ ที่จริงนอกจากการตอกเข้านะก็สามารถวางแหวนเนาะแล้วก็ขันเข้าได้นะครับ น็อตก็เข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่าเกลียวมันจะล้มหมดนะเพื่อนๆนะเกลียวไม่สวยเลย ตอกชัวร์กว่า ตัวขวานี่คือน็อตเก่านะครับจะเห็นได้ว่าสั้นเลยเนาะอันนี้คือน็อตใหม่นะครับ ที่จริงมันยาว6 เซน 6นะ ผมก็ ตัดให้มันพอประมาณนะที่เราจะใช้นะครับก็ลองวัดดูเนาะ ฐานแล้วก็แม็กเนาะแล้วก็น็อตนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนน็อตตัวผู้ใหม่ ตัวนี้ต่อเข้าไปใหม่แล้วนะเกลียวสวยเลย นี่เกลียวสวยเลย ไอตัวล่างยังไม่ตอกนะเนี่ยสั้นจุดเลย แล้วเวลาใส่แม็กไปนะมันก็โอ้โหมันก็กินเข้าไปครึ่งแล้วอ่ะ แล้วน็อตมันก็กินเกลียวแบบกินเกลียวนิดเดียว ทำให้น็อตมันชอบคลายชอบหลุดเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนน็อตตัวผู้นะครับยกเซตเลย โอเค โหมันหลายแผ่นเลยนะ มันทำหน้าที่อะไรหาเนี่ย
ลองเพลาฮะ
นี่ตอนนี้เปลี่ยนน็อตเสร็จแล้วนะเพื่อนๆสวยทุกตัวนี่ ที่เราเปลี่ยนอย่างนี้นะครับช่างเขาบอกว่า ถ้าเราขันหรือว่าเรายิงบล็อกเข้าไปอ่ะมันจะทำให้เกลียวเสียไง เราก็เลยเสียเวลาหน่อยถอดมาเนาะ แบบไม่เน้นจบไวนะครับทำกันเองนะเน้นคุณภาพ ประมาณนี้
Okay.
น็อตสวยทุกตัวเลยนี่ดู ก็เสร็จ1ล้อนะครับเพื่อนๆนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ40นาทีต่อล้อเนาะสำหรับล้อหลังนะครับ เพราะว่าต้องถอดเพลาออกมานะ เพื่อ ให้มันงานเนี้ยบเลยแหละ ต่อเข้าเนี่ย เกลียวจะสวยทุกตัว ก็เห็นได้ว่า น็อตยาวออกมาเยอะเลยนะ คราวนี้มันจะกินเกลียวเยอะหน่อย เราจะขับรถอย่างมั่นใจนะเพื่อนๆรถ30กว่าปีแล้วเปลี่ยนก็ดีเหมือนกันนะ น็อตมันก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ความลงความร้อนความล้า บางอันเกลียวหวานเกลียวล้ม จับเปลี่ยนเลย4ล้อ 1,000 บาท
อะไรจะซึมเหรอ
นี่พอถอดข้างนี้นะครับโอ้โหน้ำมันเยิ้มเลยไม่รู้ตรงไหนรั่วนะเดี๋ยวให้ช่างดูก่อนนะเพื่อนๆก็ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็ซ่อมไปเลย ชุดซ่อมก็ไม่น่ากี่บาท โอเคก็ประมาณนี้อันนี้ก็ล้อหลังขวา ยังไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะอันนี้ก็เป็นน็อตเดิมนะกำลังถอดอยู่
Okay.
ก็ทำเหมือนกันนะเพื่อนๆนะทำเหมือนล้ออีกฝั่งเลย ก็ตอกน็อตเก่าออกนะครับ ตอกประมาณ 2-3 ทีก็ออกแล้วนะ โอเคข้างนี้ก็มีน้ำมันรั่วนะครับรั่วซึมเนาะก็เดี๋ยวไปซื้ออะไหล่นะ ราคาอะไหล่ก็ไม่แพงนะครับพวกซีลเนาะราคาหลัก10 บาทนะครับ เปลี่ยนให้มันครบเนาะมันจะได้จบๆไปนะ แล้วเราก็ตอก น็อตตัวใหม่เข้าไปนะเหมือนเดิมเลย เกลียวก็จะสวยทุกตัว อันนี้เราเอามาล้างน้ำแฟบนะพี่ๆเพราะว่า มันเปิดน้ำมันเฟืองท้ายที่รั่วออกมานะครับ ทำให้เบรกเบิก ล้อเลอะลื่นไปหมดนะ เราก็ทำความสะอาดเนาะ ก่อนที่จะใส่เข้าที่เดิมนะครับ นี่ล้างแฟบหมดเลย ก็ล้างได้พอประมาณเนาะมันก็ยังมีความมันติดอยู่บ้างนะพี่ๆ โอเค นี่ครับเปลี่ยนน็อตเรียบร้อยแล้วเพื่อนสวยทุกตัว ช่างคุณภาพนี่ทางมันเองนั้นเน้นสุดๆก็ที่มันรั่วนี่เพราะอะไรนะซีลอะไรนะช่างขาว ซีลเพลาด้านหลังนะ ไม่ใช่น้ำมันเบรกนะเพื่อนนะมันก็รั่วจากน้ำมันเบรกได้ด้วยใช่ไหมช่างขาว แต่ว่าเราก็ต้องถอดออกมาดูเนาะอันเนี้ยรั่วออกมาจากเพลานะมันจะมีซีลกันน้ำมันออกมา อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะตัว80 บาท ไม่แพง โอเคตอนนี้กำลังประกอบนะเนี่ยเปลี่ยนน็อต ยาวกว่าเดิมเยอะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยทีนี้ ขับไปเลย ขับไปให้ล้านะตอนนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ล้อหลัง2ล้อเนาะเปลี่ยนน็อตล้อใหม่หมดนะครับแล้วก็เช็คการรั่วการซึมนะครับเช็คเบรกต่างๆนะ อะไรเสียก็เปลี่ยนเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราถอดมาแล้วเนาะ ทำทีก็ใช้กันอีกยาวๆแม่ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปทำล้อหน้ากันต่อ ล้อหน้านี่จะถอดง่ายกว่าล้อหลังนะเพื่อนๆถอดแป๊บเดียวจริงๆล้อหน้าเนี่ย ทำแบบไวมาก ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำนะครับก็ลองดูเป็น guideline ได้นะ ล้อหน้าก็แบบเปลี่ยนง่ายมากๆเลย ไวมากๆเลยด้วยก็ถอดล้อนะแล้วก็ถอดดิสเบรกออกมานะพี่ๆไอตัวล็อกดิสเบรกก็จะมีประมาณ5ตัวนะสำหรับน็อตเนาะ ก็เป็นเครื่องมือธรรมดานะพี่ๆถ้ามีบล็อกเบิร์กอะไรก็สามารถทำได้หมดนะ สำหรับการถอดล้อ
ถ้าเรามีบล็อกลมแล้วยิงพืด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 เลย
โอเคแล้วก็ดึงตัวล็อกออกนะครับตรงนี้ก็จะมีน็อตตัวใหญ่หนึ่งตัว ก็พอเรามาเล่นรถเก่านะเราก็ ทำเองนะซ่อมเอง ได้ความรู้ด้วยได้เล่นรถด้วย ศึกษาอะไรไปด้วย ทำรถเก่าเนี่ยมันนะพี่ๆ จากคนที่ไม่รู้เรื่องรถเลยก็จะซึมซับตรงนี้ไป แต่ผมมาเล่นมาประมาณ10 กว่าปีนะ ตัวแรกที่เล่นนะเป็นKE 70นะ เป็นรถเก๋งนะครับก็ ไปมาก็เปลี่ยนคันนะครับก็เป็นแนว camper van นะครับ ค่ำไหนนอนนั่นนะสะดวกสบายมากๆโอเคแค่นี้ก็ถอดได้แล้ว แล้วเราก็ตีน็อตเก่าออกนะแล้วก็ตอกน็อตใหม่เข้าไปเหมือนเดิมขั้นตอนนั้นผมลืมถ่ายมาให้ดูนะครับอันนี้ขั้นตอนการประกอบนะ ทำง่ายมากเลยสำหรับ ล้อหน้านะทำไวด้วย ลืมถ่ายตอนตอกมาให้ดูนะครับก็ทำง่ายๆเลยพี่ๆก็เอาค้อนตอกแล้วก็เอาตัวใหม่ตอกเข้าไปเนาะ เหมือนทำกับล้อหลังอะ โอเคนี่ก็คือน็อตที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับสวยทุกตัว ถ้าถอดมาตอกนะสวยทุกตัวพี่ๆ แต่ว่าถ้าทำตาม ช่อง YouTube หลายๆช่องเขาก็จะใช้การยิงบล็อกนะเอาแหวนรองยิงบล็อก มันก็จะแบบมีแรงดึงนะ แรงดึงเกลียวอ่ะเข้ามาเกลียวก็จะไม่ค่อยสวย โอเคประมาณนี้พี่ๆใครสนใจก็ ลองไปทำดูนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็ ย้ำน็อตทั้ง4ล้อที่เราเปลี่ยนไปนะครับให้แน่นเนาะ แล้วก็ออกไปเทสกัน โอเคเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ก็โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับให้ฟังนะว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ถอดล้อออกหมดเลยเมื่อวานนี้ ก็ จะมาสรุปราคาให้ฟังแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกนะว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนน๊อตล้อ ก็คันนี้นะครับเคยล้อหลุดไปตอนผมซื้อมาใหม่ๆนะสำหรับ ISUZU Buddy คันนี้นะผมก็เลยขับรถก็เป็นกังวล ว่ามันจะหลุดอีกอะไรอย่างนี้เนาะ ที่ล้อมันหลุดอะเพราะว่า น็อตอะมันสั้นมากๆนะสำหรับแกนน็อตอะมันสั้นมากๆผมเลยจับเปลี่ยนเนาะของเก่ามันยาวประมาณ4 เซนติเมตรพี่ๆ มันก็เหมาะแก่การใส่ล้อกระทะเนาะ รถกระทุกแต่ก่อนเนี่ยมันก็เหมาะแก่การใส่ล้อกระทะ ที่ดูอ่ะแข็งแรงแข็งแรงพอเรา มาทำเป็นรถแคมปิ้งรถแต่งนะแล้วก็ต้องใส่แม็กเนาะ ก็แม็กก็จะทำให้ แกนน็อตเหลือหน่อยเดียวนะเพราะว่า มันมีฐานของแม็กนะประมาณ2 เส้น น็อตตัวเมียก็จะกินน็อตแค่แบบ ไม่ถึงเส้นนะเพื่อนๆแล้วพอขับไปมันชอบคายนะไอ้น็อตตัวเก่าเนาะมันน่าจะแบบ หมดสภาพของมันแล้วล่ะเราก็ควรเปลี่ยนเนาะ30 กว่าปีแล้วอ่ะตอนนี้รถอายุประมาณ32นะแล้วแกนน็อตมันก็ดูอ่ะทรุดโทรมมากๆเลยเมื่อวานก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ผมก็เลยจับเปลี่ยนเลยนะเอายาวสุด 6.6 เซนเลย ก็เปลี่ยนทั้งหมด4ล้อนะใช้น็อตไปทั้งหมด24ตัว ก็ซื้อมาตัวละ50 บาทนะสำหรับน็อตยาวพิเศษนะ แล้วผมก็เอามาตัดนะ เอามาตัด ให้มัน พอดีแก่การใช้งาน ก็กะว่าให้มันกินน็อตมันกินสัก2 เซนฝ่าๆจะได้แบบโอ้โห อันเก่ามันแบบกินน้อยจริงๆพี่ๆประมาณครึ่งเซนเอง ขับไปไหนก็เสียว แล้วบางตัวก็มีน็อตหวานด้วยผมก็เลยจับเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยเนาะแต่การถอดล้อผมก็เช็คช่วงล่างเลยเนาะว่ามีอะไร รั่วซึมก็จับเปลี่ยนหมดเลยเมื่อวานนี้ก็มีซีลนะพวก เพลาท้ายนะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวละ80 บาทเท่านั้นเอง มันรั่วมันซึมเนาะ เราก็ก้มดูแล้วก็มีน้ำมันหยงน้ำมันหยดล้อซ่อมนะครับ พวกระบบเบรกระบบอะไรต่างๆนะก็ถอดแล้วก็ดูให้หมดเนาะช่วงลงช่วงล่าง นี่แต่ว่าล้อหน้านะ จะเห็นได้ว่าน็อตระเบิดนะพี่ ไขจนระเบิดเลยเพราะว่าน็อตผมตัดมายาวไป ด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากันนะใครอาจจะทำเนาะ ด้านหน้าต้องตัดสั้นกว่าหน่อยนึงเพราะว่า ไอตัวรองฐานอ่ะ ข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากัน ก็ล้อหน้าก็จะยาวไปเดี๋ยวผมจะไปซื้อน็อตนะใหม่นะให้มันยาวกว่านี้หน่อยนึง ตัวนี้น็อต3 เซนนะครับ ก็น่าจะซื้อประมาณน็อต4 เซนน่าจะได้อยู่ ก็รวมๆแล้วก็โอเคนะก็ เปลี่ยน น็อตแกนล้อนะทั้งหมด24 ตัวก็ตก 1,000 บาทเนาะ แล้วก็ ค่าช่างเนาะพวกกันนะก็ให้ไป700นะครับ ก็จบประมาณ 1,700 นะแล้วก็เปลี่ยนซีลลูกยางที่มันรั่วนะก็80 บาท ต่อข้างนะครับก็ ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะ เบรกเบิกก็ยังมีอยู่ช่วงล่างก็ยังพอได้นะเพราะทำมาปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าขับแล้วก็อุ่นใจ เขาเนี่ยล้อเลยไม่หลุดแล้วน็อตไม่คลายแล้วเป็นน็อตชุดใหม่ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็แนะนำมาน็อตดำนะพี่ๆอย่าไปซื้อน็อตขาวมาใส่นะเพราะว่าน็อตดำมันจะดูแบบแข็งกว่าเนาะ ในการที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็น็อตล้อนี่สำคัญมากนะบอกก่อนเลย โอ้ผมเคยล้อหลุดไปเนาะที่เล่าให้ฟังนะแล้วก็ ต้องไปเรียกรถยกมาโดนอีก 2,000 กว่าบาทโอ้โหวุ่นเลย พอน็อตมันคลายเราก็ไม่รู้ว่าน็อตมันคลายนะเพิ่งซื้อรถมานะครับ ขับทุกวันทุกวันน็อตก็คลายออกคลายออกแล้ว น็อตมันสั้นที่บอกไปมันคลายออกทุกวันนะ ก็ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ ผมก็ใช้การย้ำเอานะ จะไปเที่ยวออกทริปสัก100-200 โลก็เช้ามาก็ย้ำนะทุกตัวเลย เพื่อช่วยให้มันแน่นอีกนิดนึงนะ ก็น็อตมันเก่านะ30 กว่าปีนะก็มี การเสื่อมมาแหละเพราะว่าวิ่งระยะไกลนะล้อเนี่ยมันร้อนมาก พวกน็อตพวกเบรก พวกจานเบรกดิสเบรกต่างๆนะมันร้อนมันก็จะมีการหดตัวยืดตัวหดตัวของมันอะไร แล้วน็อต30 กว่าปีแล้วด้วยเหล็กมันก็ อาจจะไม่เหมือนเดิม โอเคประมาณนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะใครที่จะเปลี่ยนนะก็ ค่าอุปกรณ์ผมก็เลือกเองหมดเลย มันจะมี3ขนาดนะ แบบเดิมดั้งเดิมนะก็ประมาณ 4.2 เซน ถ้าสมมติขนาดกลางก็ประมาณ5เซนหน่อยๆ ถ้ายาวพิเศษอย่างนี้นะก็ 6.6 ผมก็ซื้อมาเผื่อไว้เลย 6.6 นะ แล้วก็เอาลูกหมูตัดที่หลังนะครับเจ้ายาวเท่าไหร่เนาะ นี่รถก็รกมากเลยยังไม่เก็บของเลยนะเนี่ย ทำเองหมดเลยว่าผมมีเครื่องมืออยู่แล้ว ผมว่า ให้พวกที่เป็นช่างนะช่วยดูให้นะเพราะเราก็ไม่ค่อยมีความรู้นะแต่ว่าก็พอเป็นนะ ก็ต้องให้ช่างเฉพาะ ทางมาดูให้เนาะในการขึ้นแม่ลงแม่แรงนะมันอันตรายนะพี่ๆนะต้อง มีแม่แรงมีค้ำยันนู่นนี่นั่นนะ พลาดไปเนี่ยรถล้มเลยนะ แล้วมันจะเสียน้อยเสียมากนะ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะถ้าใครทำได้ก็โอเคเลยไม่ต้องไปเสียค่าแรงเนาะ โอเคประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็มา เปลี่ยนน๊อตล้อนะแมทเทอร์ช่วงล่างเนาะ ดูรั่วจุดซึมต่างๆนะครับก่อนที่หน้าหนาวนี้ผมจะไปเที่ยว ทางไกลสักหนึ่งทริปนะก็ตอนนี้รถพร้อมมากๆนะ โซลาร์เซลล์ ทำมาแบบจัดเต็มนะ โอเคประมาณนี้นะก็ฝากติดตามรถตู้สายชิวของผมไว้ด้วยนะครับก็ จะพาเที่ยวทั่วไทยนะถ้าสมมติว่ามีโอกาสไปนะครับ โอเคประมาณนี้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยโอเค